ไม่รอช้าดีกว่านะคะ ทุกท่านค่ะเพื่อให้ค่ำคืนนี้อบอุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะดิฉันจะขอเชิญทุกท่านนะคะ นอกเหนือจากเปิดโทรศัพท์แล้ว เปิดหัวใจกันด้วยนะคะ ขอเสียงต้อนรับกับสองศิลปินค่ะ ที่วันนี้จะมาถ่ายทอดเรื่องราวผูกพันกับย่านเยาวราชได้อย่างงดงามนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องต้าอู่วิทยาแซ่ชัวค่ะ และขอเสียงปรบมือให้น้องก้อยรัชพลโชติมากรค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ดูสิ ให้ทักทายกันก่อนให้ทักทายกันก่อนนะคะโอ้วันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าดีใจมากๆที่ทุกท่านนะคะ คือมารออยากจะเจอทั้งคู่ในงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ทั้งคู่ก็ตั้งอกตั้งใจกันมาก อยากจะมาเจอกับ เอฟ ซี ด้วย โดยเฉพาะคนที่มาร่วมงานในวันนี้อ่ะเปิดโอกาสให้ทั้งสองท่านทักทายก่อนค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดีเป็น
เรามาอยู่ในย่านเยาวราชแล้วนะคะอ่าทักทายทักทายวงศาคณาญาติก่อนเดี๋ยวจะการเจาะลึกกันแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ครับจะบอกว่าวันนี้มีคณะอุปรากรจีนมาด้วยงิ้วนั่นเอง
เพิ่งทราบเลยเพิ่งทราบจากเตาอู่ข้างบนเลยว่าจริงๆแล้ว
ที่เราคุยกันใช่ไหม
ใช่เขาไม่ธรรมดา
ต้องถามก่อนเลยว่าทั้งคู่มาเยาวราชบ่อยไหมคะมี moment เล็กๆอะไรที่พอจะถ่ายทอด
สมัยเรียนนี่เรียกว่ามาบ่อยมากกับเพื่อนๆโดยเฉพาะยิ่งสมมติว่าพอนึกถึงของกินอะไรอร่อยๆเยาวราชก็จะเป็นอะไรที่แบบ
วิเหมือนแบบเพิ่งมาเมื่อวานเลยป่ะถ้าพี่พูดว่าสมัยเรียนอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
พี่ก็เพิ่งยี่สิบห้าเองแต่อุ
เออเอาจริงๆเชื่อนะ
เวลาคุณอ่ะคุณดีกว่า
ผมยี่สิบสอง แต่ว่าผมก็มาบ่อยมากๆครับแบบว่าคือถ้าเป็นช่วงยิ่งมหาลัยนี่ยิ่งมาบ่อยเลยเพราะว่าถ้าอยากมากินเนี่ยเขาจะมีช่วงที่ฮิตมากๆแบบอยากมากินอะไรก็ต้องมาที่ถนนเยาวราชแต่จริงๆถ้าตั้งแต่จำความได้เลยตอนเด็กๆต้องมาทุกอาทิตย์เลยครับ เพราะว่าอ่าผมบ้านเป็นคุณคุณพ่อผมป๊าป๊าผมก็เป็นเจ้าของโรงงิ้วนะครับก็ ข้างล่างข้างหลังก็เป็นโรงงิ้วเหมือนกันไซหยงฮงนะกับพ่อผมไซป้อฮงป้าผมเคยอยู่โรงงิ้วโรงงิ้วไซหยงฮงด้วยแต่ตอนนี้เขาเป็น
คุณได้ไหมแล้วคุณเล่น
ตอนนี้เขาเป็นคู่แข่งกันฮะ
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> แต่ว่านานแล้วครับนาน
อ๋อนานแล้วแต่ว่าเรื่องของกินขึ้นชื่อจริงๆค่ะหลายร้านนะคุณสักร้านสิคุณชอบร้านไหน
ใช่ ผมต้องยกให้กับจริงๆอ่ะฝั่งนั้นนะก็จะมีร้านที่ผมชอบมากๆอยู่หลายร้านแต่ผมจะมีร้าน Secret จะอยู่ฝั่งนู้นเป็นพะโล้ตีสาม
ว่าอย่าง พะโล้ตีสาม
แล้วต้องไปตอนตีสามได้ไหมคะ
ใช่ ไม่ต้องครับเขาแค่ว่าปิดตีสามหรือว่า
อ๋อก็เลยชื่อตีสาม
ใช่หรือแบบปลาหมึกย่างฝั่งนู้นของกินเต็มเลยครับ
เจดาเคยกินไหมมีใครเคยกินเจดาไหมคะ
เจ
นี่ฮะ
ของดอง
ของดอง
ของดองก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
ขนมปังปิ้ง
ใช่ขึ้นชื่อ
หมี่หมี่หมี่ซั่วเมื่อกี้ผมจะพูดว่าหมี่เสียเว้ยเพราะว่าพี่เซ็กซี่ไง แพ้แพ้เสียงในหัว
เอ้ย
เออ
หมีซัว
หมี่เสียเฮ้ยนี่เราได้นามปากกาใหม่แล้วนะ
ทำไมคะ
หมี่เสีย
โดยต้าอู๋
เออเซ็กซี่
แซวกันเองอีกแล้วนะ
เราชมกันเมื่อกี้เราบูทบูทกันก่อนข้างบนเลย
ไม่แล้วต้องบอกวันนี้เขาหล่อมาก
อ๋อก็เลยสวยแล้วพี่คือสวยที่สุด
ค่ะ คือทั้งคู่เลยค่ะ
คนนี้น้องก็คือหล่อที่สุดหล่อไหมคะทุกคน
ไม่วางโทรศัพท์กันเลยอ่ะดูสิเราไม่อยากจะพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะคะคนนี้ก็หล่อคนนี้ก็สวย
ขอบคุณค่ะ
อ่า ที่พอถามถึงเรื่องของย่านเยาวราชนะคะในสายตาของทั้งคู่ค่ะมองว่าเสน่ห์ของเยาวราชอยู่ได้อย่างยืนยงคงกระพันนะคะเรียกนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนเนี่ยมองว่าเสน่ห์เขาอยู่ตรงไหน นอกจากของกินแล้ว
ก้อยว่าวัฒนธรรมคือก้อยว่าที่นี่เป็นที่ที่มีชีวิตมันแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่มีวันหลับอ่ะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนมันตื่นตลอดเวลาแล้วผู้คนทั้งสตรีทฟู้ดทั้งศิลปะทั้งแฟชั่นก็รู้สึกว่ามันครบค่ะ
เดินทางมาง่ายด้วย เพราะว่าแบบว่า MRT เดินขึ้นมาถึงนี่ด้านตรงนี้เลยวัดมังกร แล้วก็อย่าง ใช่ไหมครับ มาง่ายมากขอบคุณทาง MRT ด้วย
ใช
น่ามาเที่ยวมาก
่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาผมมาเที่ยวมาถ่ายรูปเนี้ยผมว่ามันคือ vibe มันคือเรื่องราว มันคืออย่างที่พี่ก้อยบอกมันมีชีวิตนะครับ มันมีเรื่องเล่า มันได้เห็นผู้คนทุกเจนเลยตรงเนี้ยและอีกอย่างหนึงคือถนนมันสวย มากๆ แล้วก็
สถาปัตยกรรมสวย
สถาปัตยกรรมเขาก็มาลองนิ้วตรง ตอนนี้เป็นที่เคยเป็นโรงหนังเก่า เป็นวิกตั้งแต่สมัยแบบว่าสาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกอย่างหนึ่งคือ พอเราเราอะมาค่อนข้างบ่อยไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนอะไรเงี้ยบางทีกลางวันมาเราก็จะเห็นเกาลัดตั้งกันเต็มเลยอ่าใช่ไหมครับแล้วก็จะแบบมันจะได้รู้มันจะรู้สึกแบบเฮ้ย ศิลปะวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้จริงๆอย่างของผมมันจะค่อนข้าง relate กับทางงิ้วมากๆแบบทุกวันนี้ที่เป็นศิลปินผมว่ามันก็เป็นจากสายเลือดตัวเองด้วย
แสดงงิ้วด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะตอนนี้ที่บ้านก็ยังทำอยู่
อ่าที่คุณมาม้ากับมาม้าแท้ๆก็ยังเล่นงิ้วอยู่ครับอันนี้อยู่มาเลเซียเอ้ยอยู่ลาวครับ ใช่เขาก็ไปเรื่อย นี่คุณแม่ผมนี่วันนี้คุณแม่ผมเคยคุณแม่กับป๊าผมเนี่ยแต่งงานกันตอนอยู่โรงงิ้วด้านหลังนี่นะครับ คณะข้างหลังนี้เลยเจอกันแล้วก็ รักกันแต่งงานกันจนมีผม
อื
อ่า
ม คุณโรแมนติก
โรแมนติกจริงๆป๊ากับมานี่เอาไปทำละครได้เรื่องหนึ่งเลยครับ
น่ารักแต่กี้เพิ่งเจอคุณแม่น่ารักคุณแม่มาก
อาอีอาอีอ่าเป็นเพื่อนกับคุณแม่
ตอนที่เราบีบกันอยู่แล้วก็ให้ข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยนะก็มีเรื่องว้าวๆเยอะมากเลยทีเดียวนะคะมากันที่น้องก้อยบ้าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความจริงๆที่มาเกี่ยวข้องกับเรา ชมกันเก่งนะคะ
ขี้ตัวพุน
เออ
ค่ะ
เหนือจากเรื่องของสายมูอะไรใดๆแล้วจริงๆก็มีเรื่องให้เราได้ตามรอยกันต่อทีนี้ต้องบอกว่าอ่าแม้ว่าจะเป็นย่านเก่านะคะแต่ว่ามันก็มีเรื่องราวให้เราไปแบบว่าตามรอยกันเยอะแต่ทีนี้ก็มีเด็กรุ่นใหม่เยอะแยะไปหมดเลยที่เราจะบอกเขายังไง ว่าเออบางคนไม่เคยมาอย่างเงี้ยนะคะดูไลฟ์อยู่เนี้ยไม่เคยมาจะต้องมาสักครั้ง
ก้อยว่ายิ่งเก่ายิ่ง antique อะยิ่งมีคุณค่าแล้วก็ยิ่งแฟชั่นก็รู้สึกว่าการตามหาศิลปะในย่านเยาวราชเป็นอะไรที่มีเอกลักษณ์มากๆคือถ้าใครมาทำคอนเทนต์ก็ว่า เวลาถ่ายไปมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วมีมุมให้ส่องเพิ่งคุยกับต้าอู่ไปว่ามันมีมุมหนึ่งมุมลับที่ถ้าจะถ่ายแล้วมันจะดูแบบเลิศมากคือที่ไหน
ใช่จริงๆต้องลองต้องลองหาที่ดูมันมีที่ unseen เยอะมากอย่างบางที่เนี่ยต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อที่ได้แบบป้ายเยาวราชอะไรแบบนี้หรือว่าเป็นมุมแบบว่ามุมเก่าๆหรือว่าเป็นร้านที่แบบเป็นร้าน unseen มันมีเยอะมากอย่างผมอ่ะก็จะมีร้านที่ผมเคยมาถ่ายซีรีส์ Century of Love ที่เป็นบาร์แจ๊สอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงข้างหน้าตรงหัวเลยตรงอยู่ตรงหัวมุมเลยอันนั้นก็เป็นแบบว่าผมก็เป็น vibe ใหม่ๆเหมือนกันนะที่เรานั่งแบบนั่งฟังวีวอวีวอไม่ใช่ เสียงในหัวผมเอง
ใช่แล้วตะกี้ตาพี่แววคือเสียงมันดังเนาะ
ใช่แต่มันมันเป็นถนนที่มีชีวิต
จริงเอาไปเห็นไหม
ประกอบด้วย
คือระหว่างที่เราทำมีผู้คนใช้ชีวิตอีกมากมาย
ใช่
เออ
คือมันเราได้นั่งฟังเพลงแจ๊ส
ถูก
ในถนนที่แบบว่าเป็นวัฒนธรรมเดินข้ามไปกินอาหารจีนที่มันมีเสิร์ฟเป็นน้ำชาใครยังไม่เคยลองกินชาที่นี่มี
อ่า
ใช่เจียแตงอ่า
หรือถ้าใหม่ๆหน่อยที่เขาอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วก็คือถนนทรงวาดอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอีกมุมนึงนะที่มันเป็นตัวแทนของแฟชั่นจริงๆใช่ซึ่งนั่งมาง่ายมากนั่งอะไรมา
ค่ะ
นั่ง MRT มามาลงวัดมังกรขึ้นมาถึงเลยถนนแห่งวัฒนธรรมมาถ่ายรูปเท่ๆแบบนี้
โอ้ยเดินทางง่ายจริง ถูกไหม เนาะ
หิวก็มากินได้เพราะว่าของกินก็อร่อย
ถูกมาถ่ายรูปก็ถ่ายได้
ใช่
มามูก็มูได้
หรือจะมาซื้อสมุนไพรซื้อโสมก็มี
อ่า
ถูก
หรือกลางวันมาแวะซื้อเก่าลักก็ยังได้
ถูกมาแฟชั่นก็ได้จะมาคนเดียวก็ได้มาเดทก็ได้
ใช่อุ้ยแต่มาเดทนี่โรแมนติกมากนี่ผมบอกเลย
นี่เพื่อน
โอ้ตัวพรีเซนเตอร์ของย่านเยาวราชตัว
เออ
เออ
จริงๆนะคะ
จริงครับ คลิปที่ผมเคยไวรัลจากการร้องเพลงผมก็ร้องเพลงอยู่ที่ถนนเยาวราช คือมันแบบว่ามันมัน feel good มากๆนะถ้าแบบเรามาเที่ยวมาหาอะไรทานมาถ่ายรูปตอนกลางวันมีหมดเลยครับ
มาได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ
ค่ะอ่ะและสำหรับคนที่เดินทางมาด้วย MRT นะคะที่สถานีวัดมังกรขึ้นมาแล้วเจองานนี้เลยโอ้โหว้าวมากเชิญชวนหน่อยสิคะว่าในงานนี้คุณจะได้เจออะไรที่ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลย
เฮ้ยวันวันนี้ก็จะมีอาหารอร่อยอร่อยเลยแล้วก็จะมีได้รับของด้วยแบบว่าถ้ามีแบบ อ่ะเดี๋ยวกรุณาหลบทางให้รถนิดนึงนะครับ พอดีรถติดนิดนึงนะระวังด้วยนะครับ
เรา เรา โอเค
อ่าโอเค
ได้แล้ว
เป็นห่วงเป็นใยเป็นห่วงเป็นใยนะคะ
เป็นไร ครับ
คืออยากให้ทุกคนเห็นแค่ชื่อแต่ละร้านก็เป็นทุกคนจะได้สัมผัสว่า
ค่ะ อันนี้ทานมาหมดแล้วใช่ไหมเอ่ย
อุ้ยยังเลยครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวขอลองทานด้วยนะครับ
อืม
โอเคไหมฮะฟรีนะครับ
มีแน่ๆมังกรเออเป็นเป็นน้ำตาลปั้น
แม่แม่ แม่ก้มหน้าอย่างนี้เลย อุ๊ยแต่น้ำตาลปั้นนี่
ไม่ได้เจอนานแล้ว
ไม่ได้เจอนานมากๆแต่ก่อนเขาจะชอบตั้งอยู่หน้าโรงงิ้วนะ
ค่ะ
เออใช่บางทีแบบว่าเฮียในโรงก็มาปั้นขายเองเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ให้ร้อยห้าสิบท่านแรกที่มาได้ฟรีไปเลยสำหรับงานนี้
อ๋อ
ค่ะได้ฟรีไปด้วยนะคะแล้วก็เลือกที่เป็นน้ำจิ้มก็คือว่าเอ่อร้านเด็ดร้านดังที่ต้องต่อคิวเราก็เอามาไว้ในงานนี้ช้อปปิ้งง่ายๆอีกด้วยนะ
เชื่อว่าทุกคนจะ happy แน่นอนค่ะ
นอกจากเดินทางมาง่ายแล้วเนาะสามวันนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดว่าสามวันนี้เราก็เข้มข้นด้วยไฮไลท์ต่างๆมีงิ้วด้วย
ใช่ครับ
สามวันเลย
มีงิ้วด้วยใครไม่เคยดูงิ้วเดี๋ยวได้ดูแบบว่าอันนี้เป็นลงคุณภาพแน่นอนครับ
มีมีเคล็ดลับในการดูงิ้วอะไรยังไงบ้าง
Enjoy ครับ enjoy เราไม่ต้องฟังรู้เรื่องเรา enjoy ครับ
ค่ะ
คือบางทีเราแปลไม่ออกว่าผมเนี่ยเป็นเด็กที่ตั้งแต่นอนอยู่ใต้โรงงิ้วจนโตมาเข้าใจก็แปลไม่ออกเหมือนกันครับแต่ว่ามันก็จะเหมือนเราดูมิวสิควลซึ่งเขามีการสื่อสารทางอารมณ์ซึ่งมันดีอยู่แล้ว
ซึ่งเรายังไงเราก็จะเข้าใจได้อยู่แล้ว
สนุก enjoy แน่นอนไม่งั้นแบบคืออย่างเวลาเราเจอคนแบบอุ้ยเจอผู้ใหญ่ที่เขาแบบเอ้ยเล่นอยู่โรงงิ้วด้วยเหรอสมัยแต่ก่อนเนี่ยชอบไปดูนะคือมันมันไม่เข้าใจหรอกแต่มันจะได้ vibe อะไรใหม่ๆ
ค่ะ
อ่าน้องก้อยอ่าฝากถึงหลายๆท่านนะคะโดยเฉพาะคนที่ยกมือถือมาไลฟ์อยู่ตอนนี้อยากจะให้มาในงานนี้ค่ะ
ทุกท่านที่ถือโทรศัพท์อยู่นอกจากเห็นคุณต้าอู่หล่อๆแบบนี้แล้วนะคะคือก็ว่าเยาวราชเป็นหนึ่งเมืองที่มีสีสันแล้วก็มีชีวิตของตัวเองจริงๆใครที่มางานนี้คืออยากให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้ลองกินของอร่อยมุมต่างๆนะคะก็ว่าถ่ายรับรองว่าจะได้เอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็อยากให้สนุกอย่างเต็มที่ในวันนี้นะคะ
ใช่จริงๆวันนี้มาหาพวกเราเสร็จแล้วนะครับก็ เดินเที่ยวกันให้สนุกเลยแบบไม่ได้มีมีที่งานเดินที่งานนี้ให้เสร็จถ่ายรูปกันก็ได้แล้วก็เชื่อว่าเอาจริงปริมาณคนเท่านี้ผมท้าเลยให้คุณหาแบบว่ามุมชิคๆให้ได้สักที่หนึ่ง
รอบๆใช
คุณจะเดินสนุกมากเลยตั้งแต่หัวซอยท้ายซอยเดินรอบๆอะไรอย่างเงี้ยมีร้านที่ผมไปนั่งทานอาหารกับเพื่อนบ่อยๆอยู่ตรงหัวมุมตรงนู้นซึ่งผมไม่บอกเพราะว่าผมมาบ่อย
่
ใช่แล้วก็แบบว่า
เดี๋ยวเจอ
ใช่เดี๋ยวเจอเออ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาเล่าโมเมนต์นะคะ
ไปแล้วเหรอยังไม่อยากไปเลยครับ
คือพี่แววยืนตรงนี้ด้านนี้เขาก็พยายามว่าพี่แววบังพี่แววบังเขาอ่ะก็เลยอาจจะต้องเปิดช็อตนี้นะคะให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพกันก่อนเลยขอตากล้องด้วยนะคะ
อ๋อ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับช่วงนี้กันก่อนนะคะได้มาพูดคุยและเปลี่ยนกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ทำให้เรารู้ว่า
ขอบคุณนะ
ครับ
ทั้งสองท่านก็คือเติบโตมานะคะในทุกย่านแต่ย่านเยาวราชนี้มีของเด็ดของดีนะคะโดยเฉพาะในงานนี้
คะ
BEMHappyJourneyxDAOU ยังเยี่ยมนั่นเอง นี่บอกไปแล้วนะว่าพัดที่จะมาถือผ่านการเพ้นกับกิจกรรมในงานนี้นะคะอ่าถ่ายภาพกันก่อนเลยนะคะ อ่าด้านหลังนะวันนี้มีสื่อหลายช่องเลยนะคะมาติดตามทำข่าวกันด้วย ต้องได้ภาพกันทุกคนนะคะอ่ะด้านนี้เห็นไหมคะ ได้ได้ทุกช็อตยังคะ โอเคนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ ดิฉันให้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะคะ ขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมเป็นเกียรติเป็นถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ว่าพิธีเปิดงาน BEMHappyJourney สองพันยี่สิบห้า เยายังเยี่ยม เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะคะ ลำดับแรกค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณโชติกาอัครกิจโสภาคุณ รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ขอเรียนเชิญคุณประสิทธิ์องค์วัฒนา ประธานสภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์ค่ะ เรียนเชิญคุณจิรศักดิ์โพคำ หัวหน้าสำนักงานอาวุโส สำนักงานบริหารงานอสังหาริมทรัพย์ สำนักพระคลังข้างที่ค่ะ เรียนเชิญคุณรุ่งรัตน์พุทธพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครค่ะ เรียนเชิญคุณวิทยาพันธ์มงคล รองผู้ว่าการปฏิบัติการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมค่ะ ขอเรียนเชิญคุณรัชนัยเปรมราคิน ผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญคุณอันวินจีค่ะ รองกรรมการผู้จัดการบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม และขอเรียนเชิญคุณสุรพลวิทยาสกุลรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายกิจการพิเศษและการตลาดบริษัทมติชนจำกัดมหาชนบนเวทีค่ะ นี่เป็นช็อตแรกนะคะ แล้วขอท่าเยายังเยี่ยมด้วยนะคะ นิ้วโป้งยกนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะ เยายังเยี่ยม เอาวิดีโอก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารเพิ่มเติมนะ ขออีกช็อตนะคะ อีกช็อตก่อนนะคะ เยายังเยี่ยม ยกเยี่ยมมันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารเพิ่มเติมนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสบันทิพย์เลิศปัญญาโรจน์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท National Town จำกัดนะคะ ขอเรียนเชิญคุณณัฐพงษ์สงประชา ผู้ช่วยผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมค่ะ ขอเรียนเชิญคุณปทุมวดี ศักดิ์กาญจนรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์ เรียนเชิญคุณเทพนารี เศรษฐเสรีค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม ขอเรียนเชิญคุณพันนิพาบุรณดิลก ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัท Bangkok Metro Networks ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสมชายกวางทองพาณิชย์ นักประวัติศาสตร์ชุมชนค่ะ วันนี้มาทัวร์นะคะ อีกท่านหนึ่งพลาดไม่ได้ค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์สมชายแซ่จิวค่ะ นักวิชาการและนักเขียนผู้เขียนหนังสือเยาวราชในดวงแม่ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะคนสำคัญของเราคุณปิยาภาวิเชียรสารค่ะ ศิลปินนักออกแบบและเจ้าของร้าน Princess Cafe and Bread ค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะเฮียโจกค่ะเฮียโจกค่ะ คุณสมชายตั้งสินภูลชัย ผู้บริหารและเจ้าของร้านอาหารจกโต๊ะเดียวค่ะ ตอนนี้กล้องอยู่ด้านหน้าต้าอูค่ะมองกล้องหน่อยค่ะ จิกกล้องกันเลยนะคะ จะได้นำภาพไปประชาสัมพันธ์กับกิจกรรมดีๆที่ บี อี เอ็ม ร่วมกับรฟมนะคะ จัดขึ้นในวันนี้อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ พิธีเปิดเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะคะสำหรับ BEMHappyJourney สองพันยี่สิบห้า เยายังเยี่ยมเยี่ยมยกมือมาเลยค่ะ เยี่ยมแบบนี้เพราะว่าย่านเยาวราชที่ยังสุดยอดและสุดเยี่ยมทุกยุคสมัยนั่นเองค่ะ สื่อเราเยอะนิดนึงนะคะ ขอเวลานิดนึงอย่าตกนิ้วโป้งนิ้วโป้งนะอ๋อเยี่ยมก่อนนะ เยี่ยมก่อนนะคะ เยี่ยมค้างไว้นิดนึงค่ะ เยี่ยมไว้ก่อนนะคะ วัฒนิกาที่น้องก้อยบอกไปก็อยู่ใกล้ๆกับร้านเฮียจกด้วยฮะ ไปตามกันได้ในซอยใกล้ๆกันนะดุ๊กดิ๊กหน่อยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเขย่ามือ จากนั้นก็ bye bye โบกมือ bye bye หน่อยค่ะ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ bye bye ทักทายกล้องก่อนเก็บ insert นิดนึง เก็บ insert นิดนึง อ่า เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวมีสัมภาษณ์ต่อ ว่ากันแต่ตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้บริหารทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะศิลปินดาราของเราน้องต้าอู่น้องก้อยอีกด้วยค่ะ บรรยากาศวันนี้โอ้โหอบอวลไปด้วยความพิเศษมากๆเลยนะคะ ได้เห็นรอยยิ้มของทุกท่านที่ได้เห็นงานดีๆเกิดขึ้นในวันนี้นั่นเองค่ะ ต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหารทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพันธมิตรทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆเลยทีเดียว น้องต้าอู่ด้วยน้องก้อยด้วยนะคะ หลังจากนี้นะคะทุกท่านค่ะสำหรับสื่อบันเทิงค่ะ สื่อบันเทิงนะคะที่รอมาสัมภาษณ์ศิลปินดาราของเรานะคะ ขอเรียนเชิญบริเวณโฟโต้มาเนียนะคะ เพื่อสัมภาษณ์น้องต้าอู่และน้องก้อยนั่นเอง
สวัสดีครับ ก็โหย สวัสดีอีอีทุกคนด้วยนะครับอายะเจกทุกคนด้วยนะครับ ก็ ดีใจมากๆเลยที่ที่ มียังมีแฟนคลับไซยงฮงอยู่ <laughs> นะครับ ก็ เมื่อกี้ไปข้างหลังมาก็ ดีใจที่ยังมีคนมาดูงิ้วอยู่ ก็ฝากรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ฝากวัยรุ่นนะครับ ก็ลองดูมันสนุกจริง ๆ ครับ แล้วก็มันเป็นอีกหนึ่ง มันไม่ใช่แค่ของจีนจริงๆ มันคือของ คนไทยเชื้อสายจีนเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่อยากให้รักษาเอาไว้ครับ ถ้าสมมุติว่ามีงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ติดต่อยีเจได้ไซหยงฮงก็เป็นคณะที่ป้ากับม้าผมเคยอยู่ด้วย แล้วก็ตั้งแต่ ยังวัยรุ่นเลยจนแต่งงานจนมีอู่มาก็ฝากด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็มีการแสดงนะครับจากคณะอุปรากรจีนครับไซหยงฮงนะครับผมในขอเสียงหน่อยได้ไหมทุกคน โอ้โห วัยรุ่นข้างหน้ารับชมกันได้อย่างเต็มที่ <laughs> ยังวัยรุ่นยังหนุ่มสาวกันอยู่เลยนะฮะวันนี้สวยๆหล่อๆกันทุกคนเลยนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากฝากพี่ๆวัยรุ่นข้างหน้านะครับต้าอู่นะครับ ลูกเฮยชูนะครับ <laughs> เคยเคยเจอป้ากับม้าผมไหมฮะ รู้จักเหรอครับ บุญชูเหรอฮะ โอเค รู้จักดูใช่ไหมครับ จะไปเตียงนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไว้ พามาม้ามาแจก <laughs> โอเคครับ โอเค วันนี้เก้าอี้แบบว่าไม่พอเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ยีเจบอกจะเตรียมเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูกันด้วยนะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอเสียงปรบมือให้กับต้าอูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆต้องกลับแล้วแต่ไม่ยอมกลับนะคิดดูสิ เขาอยากเจอทุกท่าน เอฟ ซี ตั้งแต่รุ่นเยาว์ถึงรุ่นไหนคะ แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มารอดูงิ้วใช่ไหมคะ ค่ะใช่ไหม ยิ้มหวานเลยทีเดียว หิวไหมลูก ถ้าหิวขออนุญาตนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมงิ้วกัน